เข้าทีละเข้าทีละหมุนกล้องได้แล้วนะ โอ้เท้าสูงอ่ะ จังหวะนี้น่าจะโดนเท้าสูงอ่ะ เป็นนครเชียงใหม่ได้นะ ตัวเล็กกว่านะคะแต่เท้าสูงได้นะ ซ้ายของใบบุญ ซ้ายพิฆาตของใบบุญนะ สองจังหวะนะ โอ้โห กลางหลังแอนเนี่ยเดี๋ยวขอ ขยับออกมาหน่อยนึง เป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่นะ ลูกหลุดออกข้างไว้ค่ะลูกนี้ ตันทุ่มให้ยินดี มาแม่พร้อมในการหมุนกล้องแล้วนะเมื่อกี้อาจจะแบบฉุกเฉินหน่อยเพราะว่าทั้งฝนทั้งลมนะ เข้าสู่เกมการแข่งขันต่อค่ะ อยู่ไหนเปิดมายังลงที่หน้าเฮา เฮา ไน ไน พี่ไนพี่ไนมาพี่ไนยังมาลุมตุ้มยังไม่ได้บอล เป็นน้องออนที่ได้บอลแล้วก็เปิดยาวมา ให้ดิมดิม ดิมส่งมาลงแดนกลางหาใบบุญ ยัง อ๋อ3-3นะวิ่งไปแล้วมือออกนะ กรรมการเซตนี้นะคะเตือนตั้งแต่เช้านะ เป็นการ เตือนการบอกกันอะไรนะแม่มีความรู้สึกว่าดีค่ะ จะบอกจะเตือนจะกล่าวตลอดระยะเวลาที่ เด็กๆจะเข้าบอลนะคะว่าให้เข้าเบาๆอะไรแบบนี้นะ ดีมส่งให้ใบบุญใบบุญต่อให้ยินดีแต่ว่าหลุดไปฮะ ยัง หลุดไปหาที่น้องอ่อน น้องอ่อนน้องอ่อน แม่อ่านชื่อถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ โอ้ เกือบได้นะ เป็นฟรีคิกอ่ะ ฟรีคิกของดิมดีมนะคะดิมดีมมาเตะฟรีคิกไงเอ้ยเด็ดมาเปิดมุมให้เลยแม่ก็พูดโอ้เกือบ น้องสกัดเกือบเข้าประตูตัวเองนะ กัปตันกัปตัน กัปตัน ยังได้อยู่ ตัน เฮ้ยน้องวิ่งสุดจริงๆนะคะเบอร์7ตัวเล็กกว่าแต่น้องก็วิ่งแบบ ทำกัปตันล้มได้นะ <laughs> ถึงขั้นยกมือขอโทษนะคะลูกมาไว้อะ พี่เฮา ดึงนิดนึงหาใบบุญ ส่งยาวๆให้ไนท์แต่ว่าไม่ถึงไนท์ค่ะ ส่งยาว ไปเข้าซองของพี่ต้นปอ ต้นปอต้นปอต้นปอ สั้นๆให้เฮา เอาลึกมา ยังไม่ถึงยินดีนะคะโดนตัดบอลไปก่อนค่ะฟาวล์ค่ะฟาวล์ดันหลังของน้องอ่อน น้องอ่อน น้องอ่อนหรือเปล่าหรือน้องอ่อนนะ แต่ละอ่านชื่อทีมเขาผิดหรือเปล่านะไม่แน่ใจนะ ออกข้างไปค่ะเป็นลูกทุ่มของน้องออนนะคะ เปิดยาวมาถึงเบอร์7ดิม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 ยังช่วยได้อยู่เข่าเท้ายินดียินดีแทงมาหากัปตันกัปตันส่งมา เฮาเฮา บุญบุญบุญยินดียินดียินดี ยินดีให้ใบบุญเฮาเฮา เฮา โอ้ยชนเสา <laughs> ยังได้อยู่ นี่ โอ้ยพี่ไหนในที่สุดก็ งัด กดในตรัสได้นะคะสวยๆลูกนี้นะคะ ใครไม่ยิงไหนยิงเองนะคะ เขาเอาลูกมาวางให้สวยๆนะคะ ข้ามคานไปนิดนึงอ่ะสำหรับใบบุญนะคะ ลูกนี้นะ เปิดจากหน้าผู้รักษาประตูของน้องออน แม่ขอเรียกน้องออนไปเลย น่ารักดี กองหลังเปิดมายังติดที่โอ้โห ตัวจิ๋วแต่แจ๋วจริงๆนะคะเบอร์ 7ของน้องออนเนี่ยนะดูสิ เด็กๆวิ่งสุดจริงๆอ่ะ พี่ไนท์ใบบุญ ใบบุญ เบาๆให้ไนท์ ขึ้นไปเป็นแผง ไนท์บุญ ดีม ยินดี ยังปัดออกข้างได้ค่ะลูกนี้นะ เป็นคอร์เนอร์คิกของนครเชียงใหม่อ่ะ เปิดมาถึงดิมดิม น้องออนตัดบอลมาได้ เอาบอลขึ้นไปได้ไหม ยังติดนครเชียงใหม่ มาถึงน้องออน น้องออนใบบุญนะ ยังได้ที่น้องออน กะจะล็อกหลอกหน่อยไม่ผ่านไหนนะ ใบบุญ ยินดี ได้แล้วค่ะ ถ้าจะเปลี่ยนคนละเซตเลยค่ะ บอกเลยว่าคนละครึ่งเลยค่ะ พอในเต็นท์นี่ยืนหมดทุกคนค่ะตอนนี้ ต้องเตรียมตัววอร์มอ่ะ ลงคนละครึ่งเลยนะ เอา กัปตันส่งให้ยินดี ยินดี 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 ยินดีเปิดไป แต่ยังติดผู้เล่นของน้องออนนะคะ ออกหลังไปคอร์เนอร์คิกของนครเชียงใหม่ ไหนเปิดโด่งๆมา เฉียดเสาสองมาเฉียดไปไกลอยู่นะลูกนี้ เปิดจากหน้ากรอบของน้องออนอ่ะ น้องออนอะคาเดมี่น้องออนหรือเปล่า ตันจากลงที่เบอร์ 7ของน้องออน โอ้ ได้อยู่ ยังคุกคิกคุกคิกกันอยู่แดนกลาง ยินดีมาอย่างสวย เอายังติดนะ พี่เฮาเหนื่อยเปล่า <laughs> พี่เฮาหอบอะ น้องออนนี่ตัวเล็กกว่า แต่ว่าจิ๋วแต่แจ๋วค่ะ น้องแบบมีความคล่องตัว โอ้ยชนเสา พักพัก มีพักก่อนนะคะ แต่เมื่อกี้มันก็ไม่เข้านะคะ มันชนเสา พอดีเป๊ะๆนะคะ ก็เป็นฟรีคิกหน้ากรอบ ยังติดผู้เล่นของนครเชียงใหม่ แต่น้องออนได้ น้องออนคืนหลังมา คืนหลังมาแล้วก็ยาวออกข้างไป หมดครึ่งแรกค่ะ ครึ่งแรกนครเชียงใหม่นำไป3 ประตูนะ 3-0 3-0 นะ ซึ่งตอนนี้นะคะ นครเชียงใหม่นะคะ เรามีอยู่ 4 แต้มนะ ถ้าชนะแมตช์นี้ก็จะเป็น 7 แต้มนะ แข่งขันทั้งหมด 3 รอบนะ และเข้าสู่รอบต่อไปค่ะ ถ้าใครมีตารางในมือก็สามารถดูได้เลยนะคะ ว่าแข่งอีกทีกี่โมง เด็กๆอีกชุดของเรานะคะ ก็มี ดินนะคะพีพีนาวาต้นคิด <laughs> ต้นคิดเตะ ลื่นนะคะแล้วก็มีพี่เว มีต้นกล้านะคะ ผู้รักษาประตูหนึ่งเดียวค่ะ ก็คือต้นปอค่ะ ปอกำลังเดินมานะคะ ต้นปอสั่งกำแพงกำแพง กรรมยังไม่อันนี้นะ กำแพงกำแพง โอ้ชนเสาอ่ะ เวรับบอลนิ่งมากต้นกล้า แทงมาพี่พี่ พี่วิ่ง เว เวเคลียร์ออกข้างมาหาต้นคิด ต้นคริส เว เวเบียดเวเบียดยังได้อยู่ <laughs> เฮ้ย เชือกรองเท้าหลุดแล้ว มาว่า เปิดมาต้นคิด ต้นคิด ลึกๆให้ต้นกล้านาวานาวากระดอนข้ามมาหาดิน โอ้ย <laughs> แม่ยังร้องเสียงหลงนะคะ ลูกบอลมาอยู่ดีๆดินเอาหัวลงนะ โอ้ยดีที่เขา ยั้งเท้าไว้ได้นะ มีงานได้เจ็บนะคะลูกนี้ นะ พี่ดิน ลงมาในคอนเทนต์วิ่งเข้าเลยนะ ยืนหลังเว ออกข้างไปค่ะลูกเนี้ย ทุ่มหลอกทุ่มหลอกอ่ะทุ่มไปทางนู้นเลยนะ ดินได้บอลไปละ แทงมาให้พี่พี่ พี่พี่หักหน่อยนึงแล้วก็ยิงสวยสวย อ่ะไม่ได้ตามกล้องอ่ะ ตอดปะตอด กำแพงอ่ะ โอ้ยติดกำแพงแต่นะ ติดก้นพี่พีพีนะ พี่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  ดิ้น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  มาสองพยางค์หมด มา ต้นกล้าเคลียร์ขึ้นมา พีพีไปเองไหมเพราะว่ามีอยู่คนเดียวเขายังมีเพื่อนอยู่ มีนาวาไปช่วยอยู่นะคะบอลจะถึงไหน บอลออกไปแล้วนะ เป็นลูกทุ่มของนครเชียงใหม่นะ นาวาได้บอลมา คืนเว เว ยืดยืดลงแนวลึกไปหานาวา นาวาเอาข้างหาต้นคิด ต้นคิดเลี้ยงโดนฉกไปได้ น้องออนได้บอลมา น้องออน น้องออน บินมายังไว บินยังถึงช่วยกันไหม น้องออนคืนให้เพื่อน ยังขึ้นมาปีกไม่ได้ หลุดออกข้างไปค่ะลูกนี้ เป็นลูกทุ่มของ นครเชียงใหม่ โอ้โหเสียงทุ่มเนี่ย โอ้ย วิ่งหลุดเดียวนะ กองหลังของน้องออนนะคะ เลี้ยงขึ้นมา พีพีกำลังไล่ตาม เปิดมา ถึงพี่ต้นปอเลยค่ะลูกนี้ สั้นๆให้เว เว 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 โอ้ย นี่ เป็นฟรีคิกของน้องออนนะ พี่ตะปอสั่งกำแพงชิดๆนะคะ ไม่แตกนะกำแพงต้องไม่แตกนะ นี่ ไปแล้วพี่พี่ พี่พี่ ออกให้ต้นคิด ต้นคิดเปิดมา ว้าย ได้แต่วายนะ บินเก็บบอลให้นาวา นาวาแทงลึกไปหาต้นคิดนะ ถึงต้นคิดเลย ต้นคิด กด โอ้ยตบได้นะ ไม่ใช่ชกนะคะ ตบได้นะคะผู้รักษาประตูของน้องออนนะ ทีไปอีกรอบ ยัง <coughs> 4-1 มาหาดินคืนนะว่า ให้ต้นคิดอ่ะต้นคิดโล่งๆเลยทีเนี้ย ต้องได้แล้วไหม โอ้ได้แต่นะ <coughs> พี่ต้นปอสั่งกำแพงนะคะเพราะว่า โกมันก็สูงกว่านะ พี่ทันเดอร์มีอาการบาดเจ็บหรือเปล่าคะโค้ชบอกว่าไม่ไหวให้บอกนะ โอ้ยอ่ะขนาดมีกำแพงเนี่ย ยังถึงมือพี่ต้นปอได้นะคะ น้องออนเตะ สวยๆมาเลยค่ะทันเดอร์ ทันเดอร์ ทันเดอร์เบาๆให้ดิน เปิดทัดแรกกระดอนออกไปนะ ดินดินดิน ไปหาทันเดอร์ ต้นกล้า โอ้ นครเชียงใหม่ได้นะ นี่พี่ดินนี่เป็นอะไรกับใส่รองเท้าเนี่ยพี่ดินฮะ ทันเดอร์ ทันเดอร์แทงให้ต้นคิดแน่นอน ติด ยังได้ที่ต้นคิด ต้นคิดมาเข้าสองผู้รักษาประตู ผู้รักษาประตูของน้องออนยิงยาวมาหาโอ้โหพี่เวนี่เคลียร์ขึ้นให้ทันทีนะ เพื่อนจะเอาบอลมาได้หรือเปล่าได้ไหมได้ไหม ยังติดที่เว ติดที่เว มา ต้นกล้า ทันเดอร์ ทันเดอร์ได้บอลไปแล้วทันเดอร์แทงมาหาพี่พี่ พี่พี่สวยๆเลยลูก เฮินข้ามไปเลยนะคะลูกนี้นะคะ มีเบอร์8นะคะตัด ไม่ใช่ตัดแต่ปิดหน้าบอลนะคะทำให้ตัดสินใจได้ยิงนะคะลูกนี้ ข้ามคานไปค่ะ เดอร์ ดิน ต้นคริสต้นคริส ต้นคิดมาแล้ว ส่งให้พี่พี่ พี่พี่เลี้ยงมาเข้าในข้างใน ข้างในได้ยินโค้ชบอกนะคะก็เลยพูด ต้นคิด ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ ลูกออกข้างไปค่ะเนี่ยเป็นลูกทุ่มของ นครเชียงใหม่ พี่พี่ พี่พี่ยังได้บอลอยู่ มาถึง ดินส่งให้ทันเดอร์ พี่พี่ พี่พี่กดไปเลยนะลูกนี้เข้าประตูไปเลยอ่ะ เข้าสู่นาทีสุดท้ายนะ พี่ต้นปอนะคะก่อนเปิดหน้าบอลนะคะพี่ต้นปอจะสั่ง สร้างกำแพงทันทีค่ะ แต่เพื่อนไม่ได้ยิน สร้างไหมเพื่อนจะสร้างไหม ไม่เลือกที่จะ อัดสวนนะคะดึงไปเล่นแทนนะคะน้องออนอะคาเดมี่ค่ะ พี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 เข้าไปตัดบอลได้นะคะ ยังติดที่ต้นคิดต้นคิด ต้นคิด น้องออนได้บอลมาพีพีแย่งคืนได้ ทันเดอร์สวนให้ต้นคิดต้นคิดส่งให้ใคร อ๋อน่าจะแทงให้พีพีนะคะแต่ว่าไม่รู้กันนะลูกนี้ อ้าว ต้นกล้านะคะกระโดดรับบอลบอลหนีบขาเลย ดินไปแล้ว ดินเปิดไป เข้าเท้าทันเดอร์ทันเดอร์เบาๆให้พีพี พีพี ลูกออกข้างไปค่ะลูกนี้นะคะ ลูกทุ่มของนครเชียงใหม่อ่ะ ดินทุ่มให้ทันเดอร์ ทันเดอร์ดิน ดินเปิดมาเข้ามือผู้รักษาประตูนะคะ ไม่ใช่เราเตะนะคะเขาเตะนะคะเตะให้ผู้รักษาประตู พี่เว นะคะ มีลูกฟุตบอลนะคะ เข้ามาในสนามหนึ่งลูกนะ คอร์เนอร์คิกของนครเชียงใหม่ค่ะ เวลาของแม่หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เด็กๆเข้าสู่รอบถัดไปนะคะ ใครหัวเราะ เดี๋ยว อ๋อ น้องออนนะ น้องก็หัวเราะซะดังเลยนะคะ ก็ถือว่าเก่งทั้งคู่นะคะสำหรับ นครเชียงใหม่พบน้องออนนะคะ น้องออนก็ น่าจะ ปั้นหุ่นสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าฝีมือแม่ว่าโอเคนะคะ น้องออน โอเคค่ะ ไว้เจอกันใน แมตช์ต่อไปนะคะ ก็ขอปิดไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ